ค่ะมาต่อคลิปแรกนะคะ ที่เป็นดอกคาร์เนชั่นที่เป็นดอกบานนะคะ ที่ ทีนี้เราจะมาทำดอกแรกแย้มนะคะ อุปกรณ์ก็มีเหมือนเดิมนะคะ เราก็ มาทำกันเลยนะคะ ก็เอา กระดาษ ที่เราจะทำดอกนี่นะคะมานะคะ มาวัดให้ มาวัดให้ ความยาวเนี่ยให้ได้ สิบสอง นะคะ ให้ได้สิบสอง ตรงนี้ ได้สิบสอง อันนี้ก็ให้ความ เนี่ยให้ได้สี่ สี่เซนนะคะ เราได้สี่เซนแล้ว เราก็ แล้วก็เอากรรไกรตัวนี้ ไกรฟันปลา มาตัดนะคะ แล้วทีนี้เราก็ตัดตัวนี้ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าตัวไหนเราตัดไม่ถึงเราก็ตัดเพิ่ม นะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เนาะ ทีนี้ แล้วก็เอาลวดที่เราจะทำก้านดอกมันเนี่ยมานะคะ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ เหมือนเดิมนะคะ ตัดมาประมาณนี้ แล้วก็มาพับเหมือนเดิมที่เหมือนเราทำดอกบานนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอา ปืนกาวเนี่ยกาวร้อนเนี่ยยิง อย่างเงี้ย เราจะทำดอกใหญ่แล้วก็ใช้เยอะ ใช้กระดาษเยอะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะเอา ตัวที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เป็นกีบมันเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มา ทีนี้เราก็ ขี้มันออกมานะคะ ถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดทิ้งได้นะคะ แล้วก็ แล้วเราก็เอา กระดาษสีเขียวมา ก็มาร์กไว้ นี้นะคะ ให้ดึงตรงกลางให้มันเป็นพองๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาอีกชิ้นนะคะ ก็เหมือนกันกับชิ้นแรกนะคะ แต่เราจะติดถัดลงมาแค่นั้นเอง แล้วก็เอาฟอลาเทปมา แล้วก็เอา ที่เราตัดเป็นรูปฟันปลานะคะแบบนี้นะคะ ก็จะได้ ดอกคาร์เนชั่นแบบแรกแย้มนะคะ แบบนี้นะคะ อยากได้ดอกเล็กเราก็ทำเล็กนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ